สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับชัยรถบ้านมีรถเก๋งสวยๆนะครับ เป็นรถ อ่า อีโคคาร์นะครับ NISSAN MARCH ตัว หนึ่งจุดสอง E ปี สองพันสิบสอง นะครับ รถคันนี้เป็นรถ อ่า ที่ใช้ส่วนตัวในครอบครัวผมเองนะครับ จะปล่อยออกเพราะว่ารถหลายคันนะครับ สีสันภายนอกให้เต็มร้อยนะครับ อาจจะมีเก็บสีมาเป็นบางจุดนะครับ เป็นบางชิ้น อ่า เนื่องจากจะมี ริ้วรอยบ้างนะครับ ตามอายุการใช้งาน ผมก็เลยเก็บไว้นะครับ ก็เป็นธรรมดาของรถมือสองนะครับ ส่วน อ่า ตัวรถนะครับ ไม่เคยชน แล้วก็ไม่เคยติดแก๊สนะครับ เดิมๆจากโรงงานทุกอย่างเลยนะครับผม ส่วนราคานะครับ ขอตั้งไว้ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ราคานี้ผมโอนกรรมสิทธิ์ให้นะครับ ภาษีเต็มนะครับ ปี หกเจ็ด นะครับผม ดูบริเวณด้านข้างนะครับ ยังสวยๆ นะครับผม เหมือนที่พูดนะครับ สีสันเนี่ยครับ ผมให้เต็มร้อยนะครับ คันนี้ ก็ ดูชัดๆนะครับ นี่ก็จะเป็นบริเวณด้านหลังนะครับ สติกเกอร์อะไรของเขาจากโรงงานนะครับ อาจจะมีเปื้อนบ้างตามอายุการใช้งานนะครับผม นี่เรียบร้อยฝั่งนี้นะครับที่ว่าเก็บสีมานะครับ ก็ไล่มาจากตรงนี้นะครับผม แล้วก็มาตรงตรงแก้มตรงนี้นะครับ พอมีริ้วรอยนะครับ แต่ไม่ใช่ชนนะครับ ไม่ ไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับ รับประกันการันตีได้เลยนะครับ ส่วนยางนะครับ เพิ่งเปลี่ยนมาปีเมื่อกี้นะครับผม ปีก่อนนะครับ เป็นปี สองพัน ยี่สิบสอง นะครับ ใช้ยาวๆเลยนะครับ ดอกยางเหลือๆนะครับ แน่นอนนะครับ เป็นยางใหม่นะครับผม บริเวณด้านในนะครับ ปกติจะเป็นเบาะผ้านะครับ ผมก็ไปหุ้มมาทั้งหมดนะครับ ข้างในก็สะอาดสะอาดนะครับ วิทยุระบบไฟฟ้าอะไรตาม โรงงานเลยนะครับ เป็นของโรงงานเลย เบาะหุ้มทั้งคันนะครับ เป็นอย่างนี้ แล้วก็ เพดานตรงนี้นะครับ ไล่ดู ยังสะอาดนะครับ นะครับผม ไล่ดูทีละจุดเลยนะครับ น็อตเสาตรงนี้ก็เดิมๆนะครับผม ไล่ทุกตัวนะครับ เม็ดอาร์คโรงงาน ยังอยู่ครบนะครับ ก็มาดูตรงบริเวณหัวน็อตนะครับ น็อตตรงประตูตรงนี้นะครับผม ไม่เคยแกะนะครับ นะครับ ก็ดูชัดๆนะครับ อาจจะเห็นรอยสีที่เขาพ่นมานะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าน็อตเขายังไม่ได้แกะนะครับ ตัวนี้รับประกันเลยนะครับ น็อตทุกตัวนะครับ ไม่ขยับนะครับ ก็ไล่มาดูฝั่งนี้บ้างนะครับ ดู ฝั่งประตูหลังนะครับผม ในห้องโดยสารนะครับ เห็นเป็นรถเล็กๆอย่างนี้ข้างในนะครับ มันก็ไม่ได้แคบอะไรมากมายนะครับ นั่งกัน สามสี่ คนสบายนะครับผม ดูจากตรงนี้นะครับ ตรงตอนที่ผมใช้งานก็ไม่ได้แคบอะไรมากมายนะครับ ถือว่าบรรทุกได้ดีนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงบริเวณยางอะไหล่นะครับ ไม่มีรอยขันไม่มีรอยแกะทำอะไรแน่นอนนะครับ ตรงนี้ถ้ามีติดแก๊สจะเป็นร่องรอยของการติดแก๊สนะครับ อันนี้คือเดิมๆโรงงานนะครับผม ก็มาดูบริเวณฝั่งคนขับนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณคนขับนะครับ เห็นไหมครับ ข้างใน เรามาไล่ดูเม็ดอาร์คกันเหมือนเดิมก่อนนะครับ ดูตรงนี้นะครับ ยังเนียนๆนะครับ เม็ดอาร์คเดิมๆของโรงงานของเขานะครับ เดี๋ยวเราไล่มาตรงบริเวณเสานี้เหมือนเดิมนะครับ สติกเกอร์โรงงานยังอยู่ครบนะครับ ข้างในอาจจะเปื้อนหน่อยนะครับผม ตรงบริเวณเสาตรงนี้นะครับ ก็ไม่เคยขันนะครับ มาดูเลขไมล์นะครับ ไมล์วิ่งที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลนะครับ ถือว่ายังไม่เยอะมากเท่าไหร่นะครับผม ก็มาฟังเสียงเครื่องดูครับผม เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง นะครับ ก็อาจจะมีสั่นเป็นธรรมดานะครับ เพราะว่าไม่ มันจะเดินไม่นิ่งเหมือนเครื่องยนต์สี่สูบนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นเครื่องยนต์สามสูบนะครับ เครื่องยนต์เดิมๆนะครับผม ตรงบริเวณคานนะครับ บริเวณเครื่องยนต์มีสี คิว ซี โรงงานนะครับ ก็ตรงแผ่นเพจตรงนี้นะครับ ไล่ดูจากหัวน็อตหมุดอาร์คนะครับ ยังครบนะครับ สติกเกอร์ตามฝากระโปรงนะครับ ไล่มาถึงฝั่งนี้นะครับผม มาดูตัวเครื่องยนต์กันใหม่นะครับ เห็นไหมครับ บริเวณคานเดิมๆนะครับผม เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็เป็นแผ่นเพจของ Nissan นะครับ เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ หมุดแล้วก็แผ่นเพจเขา ถือว่าโอเคนะครับผม เครื่องยนต์ความร้อนปกตินะครับ ไม่มีปัญหาในการใช้งานแน่นอนนะครับ สำหรับท่านใดที่จะเอาไปใช้นะครับ สำหรับตัวแบตนี้ผมก็เพิ่งเปลี่ยนมานะครับ เพิ่งเปลี่ยนมาประมาณช่วงเดือนมิถุนายนนะครับ เป็นแบตสองเดือนก่อนที่เปลี่ยนมานะครับ มาครับ เดี๋ยวเรามาลองการขับขี่ของตัวรถดูนะครับ พวงมาลัยเบาๆนะครับคันนี้ เหมือนที่ผมพูดนะครับ ห้องโดยสารนะครับ ไม่ได้แคบมากเกินไปนะครับ ก็ถือว่าอยู่ในระดับกลางๆนะครับ กับการบรรทุกนะครับ จะขึ้น สามสี่ คนก็สบายนะครับ แต่ว่าอัตราการเร่งนะครับ ก็บอกตรงๆนะครับ เครื่อง หนึ่งจุดสอง นะครับ อาจจะไม่สู้พวกเครื่อง หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดหก เหมือนพวก Toyota Vios หรือพวก Honda นะครับ แต่จะตอบโจทย์ไปทางประหยัดน้ำมันนะครับ ตัวนี้ขับใกล้ๆจะรู้นะครับ แต่ว่าขับไกลๆก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานของแต่ละบุคคลนะครับ เพราะว่าแต่ละท่านนะครับ ขับรถไม่เหมือนกันนะครับ จะเหยียบช้าเหยียบเร็วนะครับ อัตราการเผาผลาญจะต่างกันนะครับ แต่ถ้าให้พูดถึงการตอบโจทย์ในการขับนะครับ ไม่มีปัญหานะครับ ก็จะมีบ้างนะครับ อาจจะเปลี่ยนเป็นหัวเทียน หรือว่าจะเป็นคอยนะครับ ก็หมั่นเช็คอยู่ที่เราเช็คดูนะครับผม รถทุกคันขึ้นต้องบำรุงนะครับ จะเป็นรถมือหนึ่งหรือมือสองนะครับผม ส่วนตัวนี้นะครับ เหมือนที่ผมพูดนะครับ ราคา หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ได้รถสวยๆนะครับ เป็น เป็นรถที่ผมใช้เองนะครับ ทั้งเป็นยางปีใหม่ ยางปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ แล้วก็แบตใหม่ สำหรับท่านใดที่ซื้อไปก็ ซื้อไปใช้อย่างเดียวนะครับ ซื้อไปก็เติมน้ำมันใช้อย่างเดียว ส่วน กรรมสิทธิ์ของรถนะครับ เดี๋ยวผมจะโอนให้นะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อเบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม